ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ที่คณะท่านดร.กรได้ให้เกียรติมา พ่น RD ที่สวนของเรานะคะ ก็ครบรอบ 3 เดือน พอดีก็ห่างจากครั้งที่แล้ว 1 เดือน เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนของเรานะคะ เห็นไหมคะว่ามียอดแตกออกมาอย่างเห็นได้ชัดใบก็เพิ่มขึ้น ทรงพุ่มก็หนาขึ้นนะคะ แล้วสีของใบเราก็สวยมากเลย ท่านดร.ยังบอกว่าคราวนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นเด่นชัดว่ามีการพัฒนาขึ้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้ RD ยังไง ค่ะ ก็ถ้าสนใจ RD นะคะ ติดต่อได้ที่สวนเอก็เบอร์โทรนะคะ 081-830-9101 ถ้าจะ add ID Line มาก็ indyae นะคะ INDYAE INDYAE ค่ะ แอดไลน์มาได้ค่ะ เพราะว่าบางทีบนสวนนี้สัญญาณมือถือ AIS มันยังไม่ค่อยดีนะคะ ก็ add ไลน์มาคุยกันดีกว่า ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ RD ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวนปลายตะวันของเราที่นี่นะคะ ก็มาเกือบ 40 ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นเราก็ปลูกส้มมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นแก้วมังกร แล้วก็เป็นสวนลำไย แล้วก็ปลูกปาล์ม แล้วก็ เราเห็นลู่ทางค่ะว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะทำผลกำไรให้ดี เราก็เลยเปลี่ยนมาปลูกทุเรียน โดยอาศัยประสบการณ์ก็ 30-40 ปีของคุณยายนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ส่งต่อให้ลูกหลานมาช่วยกันดูแล ก็ตอนนี้ก็เอก็ลองมาดูแลโดยมีคุณยายเป็นคนที่ให้คำแนะนำและให้ที่ปรึกษา และก็โดยมีท่านดร.กรมาเป็นที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านสั่งอะไรเราก็จะทำตาม ท่านแนะนำอะไรเราก็จะทำตาม โดยท่านบอกว่า RD ดีที่สุด เอก็เชื่อมั่นค่ะว่า RD ดีที่สุดค่ะ RD 2551 แล้วเราก็มาดูความเจริญเติบโตและ ความงอกงามของต้นทุเรียนของเราว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปติดตามไปด้วยกันนะคะ สวนทุเรียนค่ะ สวนปลายตะวัน ที่เจ็ดคดแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ค่ะ เอเรียนจบนะคะ คณะประมงที่ม.เกษตรค่ะ KU 48 มีนกร 39 นะคะ ขึ้นจากน้ำมาบนบกค่ะ และมาบนเขาด้วย ปลาก็ไม่ได้เลี้ยง กุ้งก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ มาปลูกต้นไม้ค่ะ เอ๊ก็ทำอาชีพมาหลายอย่างนะคะ ก็ตอนนี้รายได้หลักประจำก็เอ๊ทำอพาร์ตเมนต์ค่ะส่งลูกๆเรียนหนังสือ แล้วก็มีอาชีพเสริมก็ปลูกต้นทุเรียนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอะค่ะ คุณพ่อซึ่งเป็นท่านอดีตผู้ว่าทวีศักดิ์เวียงวิเศษนะคะ กับคุณแม่เนี่ยอาจารย์วัฒนาเวียงวิเศษก็อดีตอาจารย์สตรีวิทยา ก็ทุกคนก็หันเหค่ะว่าอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรเนี่ยค่ะ น่าจะดีเหมาะกับเรา เพราะว่า ลูกๆหลานๆเราก็ชอบอยู่ในไร่ในสวน เพราะว่าแต่เด็กเอ๊ะก็ ไปเรียนหนังสือนะคะ กลับบ้านมาวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมาที่สวนส้ม ก็ทำทุกอย่างที่คนงานทำแล้ววันอาทิตย์เรากลับกรุงเทพแล้วก็หอบผลผลิตไปขายไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ข้าวสารส้มหน่อไม้ ในสวนเรามีอะไรเราเอาไปขายหมด ปิดเทอมกลับมานะคะแม่เขาก็จะสอนให้ทำเห็ดเพาะเห็ด ลงอิฐบล็อกอะค่ะรายได้เท่าไหร่เราก็ได้หมดอันนี้นะคะเป็นจุดประกายที่ว่าเอ๊ะก็มาสอนลูกแบบนี้ว่าถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องมาหาเอาเอง เพราะนั้นส่วนนี้ก็เหมือนกันค่ะ มาทำเด็กๆลูกของเอ๊ ว่างก็คือต้องมาลงแรงทำแล้วเขาก็จะได้เงินแล้วเขาก็จะเห็นว่า ต้นตรงนี้ทุเรียนตรงนี้เขาปลูกมากับมือ ในสวนนี้นะคะทุเรียนทุกต้นเราไม่ได้จ้างใครมาปลูกนะคะลูกหลานทุกคนเลยค่ะ ญาติพี่น้องมาช่วยกันปลูก ลูกหลานจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะภูมิใจกันมากกับทุเรียนสวนนี้ วันนี้นะคะเราจะมาโชว์ว่าเราใช้จริงนะคะ RD ค่ะ1ขวด500 ซีซี นะคะ
ไม่มีอันตรายต่อร่างกาย
กลิ่นหอมค่ะสีสวยมากใส ดูนะคะผสมเข้าไปแล้ว แค่นี้ค่ะ หอมมาก ถัง200 ลิตรนะคะฉีดได้ประมาณพื้นที่เกือบ70 ไร่ค่ะเดี๋ยวเราวันนี้เรามาชมกันว่า ฉีดแล้วจะเป็นยังไงครอบคลุมพื้นที่ได้ขนาดไหนนะคะ เล่นจริงเสียงจริงค่ะวันนี้ของจริงดูของจริงเลยดีกว่า อันนี้คือกล่องอะไร
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่
ประหยัดลงไปได้ ประหยัด เหลือ3 ขีด
ปลิวลงไป ช่วง ปลดปล่อยแร่ธาตุ ให้ทุเรียนโตเร็ว กลับกลับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา